หน่อย
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาดูกิจกรรมนะคะ
แนนบ่มาหาเพื่อนเลยเนาะแนน
ธรรมชาติบำบัดนะคะ คือกีฬานะคะ
อีนะคะ
ไปใส่เอิญ
ไปสิไปเอาข้าว
ดีขึ้นแล้วจ้า
ไปเอาข้าวค่ะ หมดแล้ว
สาวสวยแห่งคุ้มดงขวางนะคะ
เออก็เจ้าเครียดพอแล้ว
เกลียดเฮีย บ้าหรือเปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นกำลังใจให้นะคะ ดีเลยค่ะ เอาคือบอแลน ต้องแลนนะเฮ้ย
หน่อยกำลังเลิกยาจ้า
นี่ก็คือเป็นวิธีหนึ่งนะคะที่ เรา เลิกยาได้นะคะ คือเอากีฬานะคะ เอากีฬาเข้ามาบำบัด แล้วก็ธรรมชาติบำบัดนะจ๊ะ
เอาธรรมะด้วยเข้ามา
เอาธรรมะด้วยนะคะ อ้อยบอก เอาธรรมะด้วย
ธรรมะยอดชนะอาธรรมค่ะ
ใช่ค่ะ ดูค่ะ ถ้าอ้อยทำได้ เชื่อว่า อ้อยกับอ้อยทำได้ ก็เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้เหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ พี่อ๋อยทำได้ ทุกคนทำได้ใช่